ไอ้ องศามันน้อยป่ะ
Train ทุกคนว่าต้องยืดแต่ตัวเองอาจจะ
ลืมท่าทั้งหมดเลย
skip
โอเคสวัสดีครับ YouTube อ่ะ วันนี้อ่ะถ้าจำคลิปประมาณคนที่ตามผมประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เคยถ่ายวิดีโอที่ไอถอดเสื้อแล้วก็เคยไปทำท่าออกกำลังกายอะไรทั้งหมดเลยอ่ะ เคยมีหนึ่งคนที่อยู่ในกล้องภาษาไทยเป็นอะไรอ่ะ Hold the umbrella for me เหมือนว่าอะไรนะ
ถือร่มเป็นคนถือ
ถือร่มเลย
The
ร่ม
หาให้คนไม่ได้เลยวันนี้มี
assistant assistant.
assistant ตายแล้วบอก assistant เลยนะ ใครจำคนนี้ได้ป่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นคนถือร่ม
เป็นโค้ชถือร่มเขาใหญ่กว่านี้นะ เป็นโมเดลของ Mountain Rock Whey อยู่นะก็ยี่ห้อของอีกแล้วคนนี้ กลับมาอีกแล้วเลย แล้วก็มีอะไรพิเศษด้วยมีตากล้องกลับมาเหมือนเดิมอ่ะตากล้องเก่งสุดอยู่แล้วอ่ะ
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวฝากไว้นะครับ โอเค แล้วก็มีเสียงเพิ่มตรงนี้เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะโอเค
ได้ อันนี้คือนอนทับเหรอ
อย่านอนทับเลยนะ เดี๋ยวเสียงมันจะสนุกดีเลย
You're gonna have to buy for him นะ if you not have there.
คราวที่แล้วเคยทำให้มันหล่นแล้ว แต่ว่าเราจะไม่คุยเรื่องนั้นนะ sorry Karen โอเคการ
ครับ
วันนี้การมีอาการอะไรครับผม
มีคือตึงคอสองข้างนี้เลยครับ
ครับผมนี่เป็นมานานแล้วป่ะครับ
สักพักนะครับช่วง
2 พักนะ โอเคมันอาการคล้ายเหมือนนอนตกหมอนเนาะ
ใช่แต่ก็พยายามนอนหมอนดีมากพยายามแบบเอาหมอนดันถึงตรงเนี้ยแต่ว่าเป็นคนนอนดิ้น
โอเคทำไมนอน
แล้วช่วงนี้ก็ออกกำลังกายหนักด้วย
ใช่
ทุกวัน
เห็นหุ่นอยู่ก็เริ่มฟิตแล้วก็ถ่ายรูปค่อนข้างบ่อยอยู่ตรงนี้
ใช่ because we're going to Lipe. You wanna join?
ได้ไปไหนครับ
10 to the 13th
เดือนนี้เดือนหน้า
เดี๋ยวนี้
this month.
อ๋อแต่เดือนหน้าไม่ได้หรอ ไม่ได้คราวหน้าคราวหน้าแต่ว่าตรงนี้ก็เตรียมตัวฟิตหุ่นอยู่ถูกป่ะให้พร้อมไปถ่ายรูปทั้งหมดนะ
โอเคโอเค
โอเคคือโอเคก็คอบ่าไหล่ส่วนมากก็ปกตินอนตะแคงหรือเปล่าครับ
ไม่นอนตะแคง
ไม่นอนหงายเลยนะ
นอนหงาย
นอนหงาย
โอเค มีปัญหาตอนก่อนนอนหรือว่าหลังนอน
ตอนเช้าอะ
ตอนเช้าเนาะ
คือก่อนนอนพยายามจัดท่าให้มันแบบดีที่สุดแล้วแต่ว่าพอตื่นเช้ามามันจะแบบมันจะมีแบบปวดปวดบ้าง
ตื่นมามีอาการเหมือนปวดหัวด้วยปะ
นิดหน่อยครับ
โอเคทั้งสองข้างหรือว่าหนึ่งข้างครับ
ข้างนี้ข้าง
ข้างนี้นะแต่อาการมาตรงนี้ก็ตามมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวสิ่งแรกขออนุญาตหันไปด้านซ้ายเลยครับ มีซ้ายสุดแล้วเหรอ
ใส่
เอ้ย น้องอายุเท่าไหร่ตอนนี้นะ
ที่
27
27
ยังเด็กอยู่แต่ว่า องศาหมุนมันค่อนข้างน้อยอยู่ตายแล้ว
My son.
โอเคเอียงซ้ายเอียงขวา จูว่าองศามันน้อยป่ะดูน้อยอยู่นะสำหรับอายุคน27โอเคก็งงนะ โอเคนี่คุณ
You mean no flexibility เหรอ
อืม
คือปกติองศาที่หมุนนะคือมันน่าจะแทบจะ90เลยให้เหมือนหมุนข้างๆทั้งสองข้างเลยยิ่งอายุเขาอ่ะ27เองอะเนาะ โอเคการถอดเนี้ยถอดเสื้อหรือเปล่าครับถ้าจะดูว่าเหมือนกล้ามทั้งหมดมันอยู่ในสภาพแบบไหน
เออเอาเซ
นี่เขาเป็น Fitness Model ด้วยนะ
เอาเซ
นี่ไม่ได้เห็นหุ่นนานแล้วโอเค
เออ
โอเคอยู่อะโอเค
you มีคนหุ่นแบบนี้แล้วก็ you จะให้ผมมาถ่ายทำไมอ่ะ
You more handsome.
นี่คนที่ดูคอมเมนต์ข้างล่างเลยนี่ทำไมใครน่าจะหุ่นดีกว่านี่น่าจะหุ่นดีกว่าผมอีกแล้วอ่ะ
ไม่อยากให้คุณหมอเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
เออพรีเซนเตอร์คุยภาษาไทยไม่ได้เลยต้องให้จูคุยแทนอ่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนอนคว่ำเลยครับ
ครับ
ส่วนมาตรงนี้ก็ได้โอเคแล้วแขนไว้ข้างๆตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับ เห็นว่ามี muscle bulking สองข้างตรงนี้เลยเนาะสโกก็มีนิดหน่อยเองซ้ายตรงนี้ขวาตรงนี้แต่องศามันน้อยอยู่ อาการนี้ไม่ถึง2 อาทิตย์ถูกป่ะ
ไม่ถึงครับ
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาด้วยหรือเปล่า
เคยมีช่วงแบบไม่ออกกำลังกายนะคือจะปวดหลังเลยอะครับ
ช่วงล่างถูกป่ะ
ใช่
ล่างขวาป่ะ
อืมไม่ไม่
ไม่ตอนนั้นอยู่ทำหกสูงไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วแบบ อยู่ทำหกสูงแล้วแบบผิดท่าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมี muscle blocking ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ทั้งสองที่เลย จับตรงนี้ก็รู้ตัวถูกป่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าขาตรงนี้มันก็ไม่เท่าเลย มีนิดหน่อยตรงนี้ อยู่ก็นกแบบนั้นก็ได้
This is the
มันตัวเล็ก อะ
portable one.
แต่ปืนเท่มาก
เออมันตัวเล็กเลย
ปืนดูคูลมาก
ก็นั่งก็ต้องให้ต้องส่งให้ลูกไก่อะ
โอ้ โอ้สองอันเลยเหรอ
ไอชอบใช้สองอันอะ
Double Theragun
แต่นี่ตอนนี้คุยไม่ได้เลยนะ
คูคูคู
แป๊บนึงกูโทรแป๊บนึง
นี่การ
ค่ะ
เคยยืดก้นหรือเปล่า
ยืดแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่ค่อยยืดนะ
How do you ยืดก้น
กล้ามเนื้อ
How อ๋อโอเค
กล้ามเนื้อคนค่อนข้างตึงมากเลยนะ
เหรอ
ยิงปืนเมื่อกี้นี้มันแทบจะไม่โดนเลยเดี๋ยวยิงไปทำอะไรป่ะ
Only to work
โอเค talking โอเค talk กันไป
ควรมีสักอันนะที่บ้านเนี่ย
โอ้ยคนที่เป็นลูกค้า VIP ของ Mountain Rock Whey ต้องให้อยู่แล้วถูกป่ะ โอเค ไปนอนถึงหายใจเข้าครับ โอเคแล้วก็ โอเคหายใจเข้าโอเคแล้วก็ โอเคนอนตะแคงหันไปด้านขวา
แทงด้านขวา
ซ้ายขวา โอเค หายใจเข้าครับ โอเคแล้วหันไปข้างครับ หายใจเข้าครับ โอเคแล้ว นอนตะแคง
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
โอเคหายใจเข้า แล้วก็ โอเค ง่ายอยู่นะ หายใจเข้า โอเคแล้วก็ โอเค ข้างที่สองเหมือนกัน
สบายสบายนึกถึงพ่อแม่
ใจเย็นพี่ใจเย็น
นึกถึงคุณองค์บุพการี
เป็นแบบนี้ทุกคลิปเลยนะ ตัวด้านขวามันถึงอยู่ตัวที่ ด้านซ้ายนี้หน่อย
That's okay.
ใช่โอเคอยู่นะ โอเคเดี๋ยวนั่งขึ้น เดี๋ยวหันไปด้านขวา นะ แล้วคราวหน้าที่ต้องไปถ่ายแบบอะตอนไหนพี่
ฮะ
คราวหน้าที่ต้องไปถ่ายแบบอีกอะมีตอนไหนป่ะ
มี
ต้องถ่ายคู่แข่งถ่ายคู่กับยูป่ะหรือถ่ายคู่กับคานอะ
มีสินค้าใหม่หลังจากนี้อีกตัวหนึ่งตัว
มีสินค้าใหม่โอ้ตายละ ไอมีกี่เดือนอะ
ฮะ
ไอมีกี่ มีเวลาถูกป่ะ
มีเวลา
โอเคไม่ ต้อง
I will notice you in advance.
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องอะไรยูก็มีหุ่นนี้อยู่แล้ว ที่กลัว มี
Just for fun. Just for fun.
just for fun โอเคยูจะมาถ่ายด้วยป่ะครับ นะไม่ต้องนะ ถ้ามีใครดูแล้วก็จำจูได้นะคอมเมนต์ข้างล่างเลยว่าจะให้จูไปถ่ายแบบด้วยป่ะครับ
คอมเมนต์ว่าน้ำหนักขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นเลยสวยเหมือนเดิมโอ้
เห็นนะป่ะ
ยตั้งแต่วันแรกดูสิ
ดู
อยากกินอะไรคะไปค่ะ เดี๋ยวเอาบัตรไปรูดค่ะ
ต้องเชงต้องชมเก่งก่อนช่วงนี้นะพยายามดึงเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เหมือน Theragun อยู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ อะไรเนี่ย
โอเค ตอนนี้หันไปด้านซ้ายรอบหนึ่งนะสุดเลย เอ้ยโอเค ได้อยู่นะเอียงไปด้านซ้าย โอเคเดี๋ยวไปด้านขวา โอเคข้อมือ ขึ้นเลย โอเคเป็นไงการรู้สึกไงตอนนี้
ดีครับ
ดีนะ
ดี แล้วเราต้องควรยืดทุกครั้งใช่ไหมเวลาออกกำลังกาย
นึกว่าอยู่เป็นเทรนเนอร์
ไม่ค่อย skip I'm a trainer
Yeah, he's like
and
เป็น เทรนเนอร์แต่ว่า
forgetting to
คือ
อ๋อต้องยืดแต่ว่าลืมท่าทั้งหมดเลย
train ทุกคนว่าต้องยืดแต่ตัวเองอะ skip
ก็ไม่ต่างกับผมอะ train ทุกคนว่าต้องไปออกกำลังกายแต่สุดท้ายก็ไม่ค่อยออกกำลังกาย
หิวข้าวแล้ว ไม่หิวข้าว
<laughs> แต่ว่าจริงๆอยู่ก็รู้ท่าอยู่แล้วเขามีท่าธรรมดาเลยเอียงแบบนั้นน่ะแต่จริงๆน่าจะควรเล่นหลังเยอะกว่าเล่นอกถูกป่ะนะตอนนี้เล่นอกบ่อยถูกป่ะ
ใช่
พยายามเขาอยากมีอกใหญ่
ก็ถูกครับนั่นก็ในถ่ายแบบนี้เลยต้อง
ช่วง
ๆอืม
แต่ว่าดู อกก็ขึ้นเยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะ
ก็ดีขึ้น ก็ยกเท่าผมอะ
เห็นว่าทำกับข้าวทุกเช้าเลยด้วยอะทำทั้งสองคนเลย ก็นะเดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามานะ ถ้ามีใครสนใจเรื่อง
ได้ครับ
detail ก็รบกวนไลค์แชร์คอมเมนต์อะไรข้างล่างเลยที่จะดูอะไรแปลกๆหรือว่าตามน้องก็ได้เลยนะผมก็มีตามเยอะอยู่แล้ว
ครับ คือ
IG อะไรนะ
IG เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ตรงไหนตรงสกรีน
ขึ้นข้างล่างเลย
ขึ้นข้างล่างเลย
อยู่จำไม่ได้เลยเหรอจำชื่อไม่ได้แล้วจบเลย
การ SC ครับ _5942
โอเคแล้วก็ถ้ามีใครยังไม่ตามนะฝากตาม Mountain Rock Whey นะยี่ห้อเบอร์หนึ่งในเมืองไทยอ่ะน่าจะอีกสักพักก็ทั่วโลกด้วย
เฮ้ย
โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
เยี่ยมมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ